ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยนะคะก็เหมือนกับคนฝึกนกฝึกหมานะคะเมื่อฝึกจนเก่งแล้วเนี่ยนะคะมันปีกกล้าขาแข็งมันก็บินจากไปไงฮะแหมคุณพัชรินฮะ กบยังประทับใจคำพูดของดีนี่วันที่จะจากกบไปได้เลยค่ะ สมาคมนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยแม่จะเก็บไปเป็นคำขวัญประจำสมาคมเลยนะคะ
เหรอคะตายแล้วพูดว่าอะไรบ้างคะคุณดีนี่พอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
อ๋อเอ่อ จำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นดีนี่พูดอะไรค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะคุณพัชริน ดีนี่เขาเปรียบตัวเองเหมือนตึกไงฮะแล้วเขาเปรียบกบเหมือนนั่งร้านที่ใช้เหยียบขึ้นไปสร้างตึกไงฮะ เมื่อสร้างตึกเสร็จแล้วนะคะนั่งร้านจะเอาไว้ทำไมล่ะฮะมันเกะกะจะตายไปเป็นไงฮะซึ้งมะ
โอ้ป้ากบ แหมดีนี่แค่พูดเล่นเองอะจ๊ะ ดีนี่ไม่กล้าจะว่าป้ากบอย่างนั้นหรอกค่ะ
แหม คุณผู้ชมขา ดีนี่นี่นะคะน่าจะได้รางวัลตุ๊กตาทองประจำปีนี้เลยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าคุณดีนี่กำลังได้รับเสนอชื่อนะคะเข้าชิงรางวัลตุ๊กตาทองจากเอ่อเรื่องอะไรนะคะอลวนรักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณดีนี่นี่นะคะเธอเล่นละครเก่งทั้งในจอและเล่นเก่งทั้งนอกจอค่ะอุ้ยเล่นเก่งขนาดที่ว่าทำให้คนอื่นเนี่ยนะคะชีวิตเขาวิบัติเสียผู้เสียคนไปเลยค่ะนี่คุณพัชรินฮะ ดีนี่เนี่ยเธอกล้าขนาดที่เอาเศษแก้วบาดเท้าตัวเองและป้ายความผิดให้เพียงดาวแหมคิดได้ไงจ๊ะ
นี่หยุดนะป้ากบ นี่ป้ากบพูดอะไรอ่ะชอบเอาแต่เรื่องของคนอื่นมาพูดที่ตัวเองร้ายอ่ะทำไมไม่เอามาพูดมั่งอ่ะ
นี่ ฉันร้ายยังไงฉันก็ไม่แย่งผัวชาวบ้านหรอกอย่าแกไม่อิจฉาเพียงดาวหรอกสิใช่ไหมแกถึงคิดที่แย่งที่ไปจากเพียงดาวแกมันเลว
นี่ก็พ่อแกเองอะสอนฉันมาตั้งแต่ต้นเลยว่ายังไงนะให้เอาเพียงดาวตกหลุดออกมาจากวงการให้ได้แกแหละมาสอนฉันเอง
ฉันบอกให้แกใช้ความสามารถเอาชนะมันไม่ใช่ใช้เล่ห์เหลี่ยมความโสโครกใช้เอาเอาชนะมันฮะคนอย่างแกนะฉันต้องจัดการเองไม่อย่างนั้นน่ะแกจะรอยหน้ารอยตาไปทำให้คนอื่นชีวิตเขาวิบัติไปหมดเลย ฉันบอกให้แกฟังนะ คนอย่างแกนะหน้าตามคนจับปรักเหมือนจิตใจที่สอนมาเหมือนแก
แกด่าฉันเหรอ
โอ๊ยตายแล้วไม่ได้แล้วค่ะคุณดีนี่ก็ก็ไม่เอาแล้วค่ะคุณดีนี่ตัดตัดไปโฆษณาไม่เอา ตายแล้วคุณดีนี่โดนน้ำกรดตัดไปโฆษณาเลยค่ะตัดไปโฆษณาเลยค่ะคุณดีนี่โดนน้ำกรด ตายแล้วตายแล้ว เรียกรถพยาบาลมาสิไปเรียกรถพยาบาลมาเลย